โอเคนะคะ อันนี้เราก็มาวิเคราะห์กราฟกันนิดนึงนะคะ ไม่ได้วิเคราะห์มานานมากเลยนะคะสำหรับการที่เราจะวางแผนการเทรดในทองคำกันนะคะ จากการที่เราไม่ได้วิเคราะห์มานานนะ เรามาเริ่มต้นในการวิเคราะห์ตั้งแต่มันกันเลยนะคะ ว่าตอนนี้ทิศทางของ แท่งเทียนทิศทางของกราฟเป็นยังไงบ้างนะคะ อย่างแรกนะคะเช็คเทรนด์ก่อนเลยนะคะเทรนด์ก็ยังคงเป็นเทรนด์ขาขึ้นสวยๆเลยนะคะนี่เราก็จะเห็นอยู่เลยว่ามีการยก low มีการยก high นะคะ สวยๆกันไปเลย ตั้งแต่เขาดันราคาขึ้นมาจากจุดนี้ นะคะ ตั้งแต่เขาดันราคาขึ้นมาจากจุดนี้ นะคะ ก็ยังไม่พักกันเลยทีเดียวนะคะดังนั้นอันนี้นะคะต้องระวังนะว่าเขามีโอกาสในการย่อหรือพักตัวบ้างของโครงสร้างนะคะ จังหวะนี้เนี่ยก็มีโอกาสในการพักบ้างแล้วนะ เพราะว่าเขาอาจจะขึ้นไปเจอโซนนะคะในการ ชนนะคะของFibo extension นั่นเอง อันนี้คือจุดสำคัญเนาะ แล้วก็เริ่มพักตัวนะคะ เริ่มพักตัวกันเล็กน้อย ในจังหวะการพักตัวเล็กน้อยนี้นะคะ อันนี้คือวัด time frame month นะ time frame month เนี่ยจริงๆเขาเกิดแท่งกลับตัวแล้วนะคะ ก็คือแท่งนี้ อันนี้คือสิ่งที่เราจะเห็นเลยนะคะ ก็คือแท่งกลับตัวนะคะ ที่แสดงการบ่งบอกการกลับตัวเล็กน้อย แต่ทีเนี้ยเทรนยังคงเป็นเทรนขาขึ้นสวยๆแรงๆ ดังนั้นเนี่ยจังหวะการกลับตัวเนี่ยมีโอกาสที่จะกลับไม่ได้เยอะมากนะคะสำหรับใน time frame month แต่ทีนี้ใน time frame เล็ก เช่น 4 ชั่วโมง 1 ชั่วโมง หรือเล็กลงไปเนี่ยก็อาจจะแบบวิ่งค่อนข้างกว้างเลยนะคะ เพราะว่า time frame month เนี่ยวิ่งทีนึงก็อย่างน้อย 10,000 จุดหรือ 20,000 จุด หรือบางทีอาจจะเป็นแบบ 3-4 หมื่นได้เลยนะคะ อันนี้คือ time frame month นะ แต่กะว่าน่าจะไม่เยอะขนาดนั้น เพราะว่า แรงเขายังคงดีอยู่ในการวิ่งนะคะ ดังนั้นเรามาเทียบโซนกันนิดนึงสำหรับ time frame month นะคะว่าโซนไหนนะคะเป็นโซนแข็งๆกันบ้างนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยเขาใช้ไปแล้วนะคะ ก็จะมี23 แล้วก็ 38.2 นะคะอ่ะอันนี้คือ 2 โซนไว้ก่อนเลยนะคะ แต่ถ้าโซนที่สวยมากๆก็จะเป็น demand ตรงนี้เลย แต่ไอมองว่ามันลึกเกินไปนะคะสำหรับการที่จะลงมาถึงจุดนี้ด้วยแรง time frame month ที่ยังคงส่งแรงขึ้นดีอยู่นะคะ อันนี้คือ time frame month นะ วิเคราะห์คร่าวๆนะคะ โซนแข็งๆก็จะมี 23.6 นะคะ จับไม่เคยได้ฟรีนะคะ 23.6 แล้วก็ 38.2 นะคะ อันนี้ก็คือ Fibonacci เนาะใช้นะคะมาช่วยดูนะคะ time frame month ในการวิเคราะห์แรงเริ่มหมดไส้เริ่มเยอะนะคะ เราจะเห็นแบบตรงเนี้ยไส้เริ่มเยอะนะคะ ดังนั้นการปฏิเสธราคาเริ่มมองเห็นว่ามีโอกาสพักตัวได้นะคะสำหรับ time frame month เนาะสิ่งสำคัญคือนะคะเขาจะต้องไม่หลุด ปลายไส้นะคะสองไส้นี้นะคะหรือเราจะเทียบไส้บนเลยก็ได้นะ แต่ระยะมันค่อนข้างกว้างมากทุกคนนะคะ ในระยะนี้ 6,000 จุดเลย ดังนั้นถ้าเราเห็นว่าเขามาชนไส้ตรงนี้นะคะ เราสามารถวางแผนในการออกเล่น sell นะคะ ได้หนึ่งรอบนะคะ แล้วก็ SL ปลายไส้ไปนะคะ แล้วก็โซนนี้อีกหนึ่งรอบนะคะ ตราบใดที่เขายังไม่หลุดโซนนี้นะทุกคนเขาก็มีโอกาสในการตบรูดไส้นะคะ ลงมาแล้วก็พักตัว มองว่ามีโอกาสลงมาณจุดของ 38.2 แล้ว run trend ต่อนะคะ มองว่าอย่างนี้นะ เพราะว่าในจุดของการลงมาแตะ 38.2 เนี่ย เป็นโซนในการ run trend ในโซนในการ run trend ด้วย Fibo จะมี 2 โซนนะคะ ก็คือ 23.6 กับ 38.2 นั่นเองนะจ๊ะอ่ะอันนี้ก็คือเป็น time frame month เนาะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูใน time frame ย่อยลงมาอีกนะคะ ก็คือ week time frame week เนี่ยนะคะ สิ่งที่เราจะเห็นใน time frame month ที่เขาสร้างไส้ไว้เยอะๆเนี่ย เราจะเริ่มเล็งเห็นในการสร้างเป็น pattern นะคะ ก็คือ head and shoulder เล็กๆ ขึ้นมานั่นเอง เขามีโอกาสขึ้นไปถึงตรงนี้เห็นไหม เส้นนี้ก็คือเส้นของปลายไส้ ที่เขาสร้างไว้นั่นเองนะคะ ของไส้สองไส้ที่เราตีไว้จาก time frame month นะ ซึ่งขึ้นไปแตะแล้วก็มีโอกาสลงมาที่ 38.2 เพื่อเคลียร์ pattern นะคะของHead and Shoulder นะคะของ time frame week นะคะ แล้วก็มีโอกาสดันราคาขึ้นต่อตามโครงสร้างนั่นเองนะคะอ่ะอันนี้คือแผนแรกคร่าวๆ ถ้าสมมติขึ้นไปถึงนะคะสำหรับโซนของปลายไส้ อันนี้เราเริ่มวางแผนในการเล่น sell ลงมาได้ตามกรอบเลยนะคะ ถ้าใครนะคะจะเก็บกำไรนะคะ ก็แนะนำให้เก็บกั้นหน้าทุนก็ได้ หรือเก็บตามแนวรับแนวต้านก็ได้ เช่น ขึ้นไปชนใช่ไหมอ่ะตรงนี้เป็นแนวรับอย่างเงี้ย เราก็เก็บได้นะคะไป1ช็อตหรือใครอยากถือยาวก็กั้นหน้าทุนไว้นั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือใน time frame week week ไม่มีอะไรเลยนะคะ เริ่มมีแรงบ่งบอกขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ ตรงนี้ในการส่งแรงนะคะแล้วขาขึ้นก็คือใช้เวลานานนะคะในการขึ้น ดังนั้นแสดงว่าตรงนี้นะคะก็มีโอกาส ในการที่จะขึ้นไปใช้ราคาแถวๆประมาณ 2,386 ตรงนี้นะคะ แล้วก็ร่วงนะคะนั่นเอง อันนี้คือ time frame week นะคะ ทีนี้เราไปดู โซนนี้ของ time frame เล็กลงหน่อยดีกว่านะคะ ว่าเขา ยืนยันอะไรมาให้เรานะคะ กราฟบอกอะไรเราบ้างนะคะอ่ะมาดูกัน เทรนนี้ไม่ต้องห่วงอยู่แล้วนะคะ ยังไงโครงสร้างของเทรนเนี่ยที่ยังคงวิ่งอยู่ก็ยังคงเป็นเทรนขาขึ้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยการเล่นตามเทรนก็ยังคงได้เปรียบ แต่บางจังหวะเนี่ยมันก็อาจจะมีการพักตัวของโครงสร้างบ้างนะคะ ทีนี้เวลาเขาพักตัว เวลาเขาวิ่งเขาจะต้องสร้าง swing high swing low swing high swing low swing high swing low ในการสร้างโครงสร้างของกราฟถูกไหมคะ ดังนั้นเนี่ยจุดนี้เขาอาจจะวิ่งขึ้นมาสร้างเป็น swing high ก็ได้นะคะ แล้วย่อมานิดหน่อยแล้วก็ run trend ต่อนั่นเอง อันนี้คือจุดที่เขากำลังสร้างอยู่ตรงนี้นะ บางครั้งเนี่ยมันอาจจะแบบลงไม่ลึกด้วยแบบโครงสร้างเทรนที่ยังคงแข็งแรงนะคะ แต่ทีนี้คำว่าลงไม่ลึกเนี่ย ระยะของกราฟของทองคำณปัจจุบันเนี่ยเราก็ยังคงตีปิงปองไปปิงปองมาอย่างเงี้ยในการเล่นเก็บกำไรได้นะคะทุกคนเพราะระยะมันค่อนข้างกว้างมากเลยนะคะ ก็คือประมาณ10,000กว่าจุดเลย ดังนั้นเราแค่มองหาโซนที่เราจะเข้าแล้วมีการวางแผนในการ SL น้อยๆก็พอนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูกันว่าโซนไหนล่ะน่าเข้าบ้างนะคะ โซนตรงนี้นะคะ ซึ่งไอเตรียมจัดไปแล้วแหละ1โซนนะคะ แล้วก็ SL ปลายไส้ไปเลยนะคะ ไม่ต้องไปแบบเสียดายนะคะ แล้วก็โซนตรงนี้นะคะ อีก1โซน ก็ SL ปลายไส้เหมือนกันนะคะ supply ตรงนี้ก็คือ supply นะคะ โซนเนาะ ดังนั้นเนี่ย ตรงนี้2โซนแล้วนะ ที <coughs> นี้อีกโซนหนึ่งนะคะ ที่เราจะเล็งเลยก็คือโซนตรงนี้ แต่ตรงเนี้ยอาจจะรวบนะคะ ซึ่งมันเป็นโซนที่กว้างมากเลยนะทุกคน ดังนั้นตรงนี้เราต้องบริหารโซนดีๆมากในการเข้านะคะ ใครพอร์ตเล็กๆเนี่ยต้องระวังนะคะ ต้องระวัง อันนี้ก็จะเป็นอีกราคา หรือถ้าเราวัดราคาเลยคือตรงนี้1ราคา ตรงนี้1ราคา ตรงนี้อีก1ราคานะคะ แล้วก็ โซนบริเวณตรงนี้ ประมาณ2ราคาเนาะปิดเปิดนะคะ โซนตรงนี้คือโซนที่เราจะมอง sell นะคะ แล้วก็วาง SL นะคะ เหนือกรอบ demand หรือ supply ไป วางเหนือกรอบ supply ไปนะคะ นั่นเอง อันนี้คือโซนเนาะ ทีนี้จังหวะขึ้นนะคะ แล้วจังหวะลงบ้างล่ะ แน่นอนตรงนี้ที่เราตีมาจาก time frame month นะคะ เราจะมองเห็นเลยว่าโซนเขาจะเป็นโซนdemand อยู่นะคะ เป็นโซนกลายตอนนี้เป็นโซนแนวรับไปแล้วนะคะ ก็คือแบบ รับหนาเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยจังหวะเขาทำลายโครงสร้างลงมาเนี่ยนะคะ จุดราคาสวยๆเนี่ยจะมีด้วยกัน2โซนที่เราน่าออกออเดอร์ buy นะคะ แต่ตรงนี้มีโอกาสหลุดได้นะ <coughs> เพราะด้วยจุดที่เขาสร้างเป็นแนวรับเนี่ยนะคะ แล้วเกิดโครงสร้างในการพักตัวนะคะ ดังนั้นเนี่ยจุดนี้เขามีโอกาสทุบราคาลงมาได้ แต่ทีนี้จังหวะก่อนทุบเนี่ย ยังไงก็มีโอกาสเด้งก่อนนะคะ เด้งก่อนเนี่ยเด้งแบบ 300 จุด 500 จุดเนี่ยได้เก็บกันนะคะ ในการเก็บกำไรก็คือราคานี้1โซนนั่นเอง แล้วก็โซนล่างนี้เลยนะคะ ก็จะอยู่ติดของ Fibo 23.6 นะคะ ของมันเลยนะทุกคน ดังนั้นเนี่ยจุดนี้ก็เป็นจุดที่ค่อนข้างสวยในการยังเก็บ buy อยู่นะคะ อีกโซนหนึ่งนะคะเผื่อโซนที่แบบเราไม่อยากตกรถในการเก็บ buy นะคะเก็บได้ต่อได้ก็ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือโซน demand โซนนี้นั่นเองทุกคน โซนนี้เป็นโซน demand โซนหนึ่งนะคะ ที่เราสามารถเก็บกำไรได้ระยะสั้นนะ เก็บแบบ 300 จุด 500 จุดอย่างเงี้ยนะคะ ไม่เก็บเยอะไม่ run เยอะนะคะ แต่ถ้าโซนสวยๆในการ run เยอะจากข้างบนเนี่ย ถ้าเขาขึ้นไปใช้แล้วเขาร่วงลง อันนี้คือโซนที่น่าเข้าแล้วก็ run เยอะๆลงมา แล้วก็กันหน้าทุน แต่โซนของ ตรงนี้นะคะเขามีโอกาสทุบทะลุได้ ดังนั้นโซนนี้ก็จะเป็นโซนที่ เราสามารถเก็บสั้นได้นะคะนั่นเองนี่ก็จะเป็นราคานี้ แล้วก็วาง SL นอกกรอบไปนะคะทุกคน เพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลาเราเล่นอะไรก็แล้วแต่นะทุกคน ถ้าเราไม่ money management นะคะในการ ควบคุมพอร์ตนะคะพอร์ตเราก็อันตรายแน่นอนนะคะอ่ะ โซนนี้ก็คือโซน demand นะคะใส่ไปก่อน เราจะได้ไม่งงนะคะอ่ะ เริ่มหลายเส้นแล้วนะ เริ่มหลายเส้นแล้วนะคะ ใครที่งงว่าเส้นไหนเป็นอะไรนะคะ ย้อนคลิปนะคะ ไปดู ตอนต้นนะว่าเส้นแต่ละเส้นเนี่ยคือเส้นอะไรนะคะหลังๆก็เริ่มตาลายแล้ว ใครมาดูหลังทีเดียวก็โอ้โหงงไปเลยทีนี้นะคะอ่ะทีนี้มาดูนะคะ ข้างล่างนะคะ โซนนะคะ เราก็เตรียมในการเก็บสั้น อันนี้คือสั้นนะ เก็บสั้นนะคะ ประมาณจริงๆสั้นจริงๆก็อยู่ที่ประมาณ100ถึงประมาณ500เนาะ ในการเก็บนะคะ เพราะว่า demand เนี่ยบางที จังหวะในการมา test demand เนี่ยเขามีโอกาสในการดันราคาได้นะคะ SL ปลายไส้นะคะ ระยะนี้วัดเลยนะคะ จากวัดจากทุนของเรานะ ว่าทุนของเราเนี่ยมีเท่าไหร่และบริหารไปนะคะ มาถึงโซนนี้ห่างอยู่ที่ 1,146 จุดนะคะ ดังนั้นเนี่ยระยะนี้ที่ห่าง 1,146 จุดเนี่ยเราต้องบริหารล็อตในการกระจายไม้หรือราคาที่เราจะวางแผนในการเข้าไป เพราะนี่มันเป็น time frame ใหญ่นะ ยังไม่ได้ย่อยลงไปใน time frame เล็กนะคะ เอาโซน time frame ใหญ่ก่อนที่มีโอกาส ใช้โซนในการทำกำไรได้นะคะอ่ะอันนี้คือโซนนะคะ แล้วก็ demand นี้ เสร็จปุ๊บ มาใช้ตรงนี้นะคะ ราคาแรกก็จะเป็นราคาตรงนี้ที่มี demand ใหม่อยู่นะคะ แล้วก็โซนนี้ก็จะเป็นโซน demand ทั้งโซน ซึ่งโซนนี้ทั้งโซนเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเห็นไหม ระยะมันไกลมากเลยที่เราจะยอมแพ้นะคะ ประมาณ 2,000 จุดเนี่ยจุดสำคัญที่เราต้องรู้ 1 โซนเข้า 2 คือจุดที่เราจะยอมแพ้ ถ้าสมมติว่าเรารู้ 2 จุดปุ๊บ เราจะคำนวณพอร์ตได้ทันทีว่าเราควรออก lot size ที่เท่าไหร่นะคะ ในการเข้าออเดอร์นั่นเองนะคะ เพื่อไม่ให้พอร์ตเราอันตราย ถ้าเราเล่นแบบเอ้ยเอาพอร์ตมาเล่นแบบ stop loss ที่พอร์ตแตกมันก็จะคำนวณแบบหนึ่งแต่ถ้าเราเล่นแบบด้วยการบริหารไม้ กระจายไม้ก็จะคำนวณแบบหนึ่งนั่นเองนะคะ ส่วนใครพอร์ตเล็กๆ แล้วไม่ต้องการให้พอร์ตแตกนะคะ เราก็ควรจะเข้าออเดอร์ในโซนที่ดีจริงๆ ต้องรอแล้วก็ดีจริงๆ confirm กราฟได้ชัวร์จริงๆนะคะ เช่นเหมือนตอนนี้เนี่ยราคาขึ้นมาอยู่โซน supply ก็มีโอกาสใช้โซนแล้วก็ทุบได้นะคะ ทีนี้แต่ว่าแรงเนี่ยเขาขึ้นยังดีอยู่นะคะ ในขนาดแรงที่เขายังขึ้นดีอยู่เขาก็มีโอกาสผลักดันราคาไปหาโซนถัดไป ดังนั้นใครที่พอร์ตเล็กๆเนี่ยนะคะ ต้องหาโซนที่เป็น SL สั้นจริงๆ เช่น สมมุติว่าเราดูโซนนี้นะคะ ดูโซนนี้นะนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูใน time frame เล็กกันนะคะ เวลาเราเข้า เพราะจริงๆโซนในการเข้าเดอร์เนี่ย อันเนี้ยคือโซนที่แบบทุกคนสามารถวิ่งเพื่อแบบเก็บกำไรแต่ละโซนได้แล้วนะคะ แล้วก็ไปดูใน time frame เล็กเพื่อให้มันคมขึ้นนั่นเองนะคะ ในการเก็บกำไรอ่ะทีนี้มาดูใน time frame ย่อย Time frame ย่อยเนี่ยที่เขาดันราคาขึ้นมาด้วยโครงสร้างเนี่ยเขามีการสร้างตรงนี้ค่ะทุกคนเป็น head and shoulder นะคะเห็นไหมเขาสร้างเป็น head and shoulder ไอเลยมอง buy ไงนะคะในช่วงระยะสั้นนะคะระยะสั้นนี้เนี่ยก็ดันขึ้นมาถึงแนวต้านนะคะขึ้นมาถึงแนวต้านตรงนี้ก็ประมาณ 4,000 จุดนะคะแต่ทีนี้นะคะจังหวะที่ ไอเข้าเนี่ยไอเข้าตรงนี้แล้วนะ คือเข้าแบบบริเวณแถวแถวแนวต้านแล้วเพราะรอเขา confirm นะคะจังหวะเรามาดูเนี่ยนะคะเขาก็ดันขึ้นมาแล้วนะคะแต่ทีนี้ โครงสร้างนะคะตรงนี้ที่สร้างเป็น Head and Shoulder นะคะแล้วก็ดันราคาขึ้นตรงนี้นะคะเขาได้ทำการเคลียร์ pattern นะคะของขาขึ้นนะคะเรียบร้อยทีนี้เขามีโอกาสลงมา เขามีโอกาสนะคะลงมาทำโครงสร้าง pattern ใหญ่แล้วนะคะก็คือ Head and Shoulder โครงสร้างใหญ่นั่นเองนะคะที่กำลังสร้างอยู่นะคะทีนี้นะคะตอนนี้เนี่ย ก็ติดโซน supply โซนหนึ่งอยู่นะคะแล้วก็ SL ปลายโซนไปนะคะ แรงใน time frame ย่อยเริ่มบอกว่ามีการหมดแรงเล็กน้อยแต่ time frame ใหญ่ยังคงบอกว่ามีโอกาสส่งแรงขึ้นได้อันนี้เกิดความขัดแย้งของการดูกราฟพอเกิดความขัดแย้งปุ๊บนะคะสิ่งที่เราสามารถเทรดได้ดีเลยคือ โซนต่างๆที่เป็นโซน supply ก็ดีหรือโซน demand ก็ดีนะคะ ง่ายๆคือถ้าบวกก็กั้นหน้าทุนซะนะคะนั่นเองเนาะในการเก็บกำไรนะจ๊ะเพราะเวลาเขาวิ่งอยู่ในโซน sideway เนี่ยเขาจะเหวี่ยงแรงมากแท่งเทียนเนี่ยจะไม่ค่อยช่วยในการที่มาดูโซนหรือ volume สักเท่าไหร่นะคะช่วยดูประมาณนึงนะคะช่วยดูประมาณนึงแต่ไม่ค่อยแบบเอ้ยเน้นขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะเช่นบางทีเห็นขึ้นเต็มเต็มแท่งลงเต็มเต็มแท่งแต่อีกวันหนึ่งอาจจะตบลงไปอีกเต็มเต็มแท่งอีกรอบหนึ่งเลยก็ได้นะคะอันนี้คือสิ่งที่เป็นไปได้ใน sideway นั่นเองนะคะเรารู้กรอบ sideway ถ้าเราดู volume ของแท่งเทียนสิ่งที่เอามาช่วยได้คือการ breakout นะคะแต่อันนี้คือยังไม่เบรกเนาะอ่ะทีนี้มาดูต่อนะคะ อันนี้คือในโซนเล็กๆเนาะเขาก็เริ่มมีการพักแรงตรงนี้แล้วบ้างนะคะทีนี้ต้องรอดูเลยว่าแบบเขามีการส่งแรงลงได้มากน้อยแค่ไหนตอนลงนะคะถ้ารอบนี้นะคะเขาส่งแรงลงได้เยอะเช่นทุบโครงสร้างทุบลงไปเลยอะไรเงี้ยนะคะก็ เก็บกำไรขา sell ได้ยาวๆนะคะแต่ถ้าเขาเริ่มแบบสร้างพฤติกรรมแท่งเทียนเล็กๆน้อยๆแบบไม่ส่งแรงอะไรมากอะไรเงี้ยนะคะก็เก็บกำไรเข้ากระเป๋าเลยก็ดีกว่านั่นเองนะจ๊ะอยู่ที่สถานการณ์กราฟปัจจุบันเราวิเคราะห์กราฟอดีตเพื่อให้เรารู้โซนแต่เวลาเราเทรดแล้วเราเข้าออเดอร์ไปแล้วเราต้องสามารถวางแผนกราฟปัจจุบันได้ว่าเราจะตัดสินใจอย่างไรกับการเก็บกำไรหรือกับการ ยอมแพ้นั่นเองนะจ๊ะอ่ะทีนี้อันนี้คือ4ชั่วโมงนะคะ4ชั่วโมงก็มีโซนตรงนี้เป็นโซน demand พอเราเห็นโซน demand ก้อนใหญ่นี้นะคะเราเวลาเราเปิดใน time frame เล็กเราก็จะ ได้โซนนะคะของ โซนที่เล็กลงนะคะสำหรับโซน demand เห็นไหมก็จะเล็กลงนะคะในการเตรียมเข้าออเดอร์นะคะเนี่ยเริ่มมีจุดในการวางแผนน้อยลงละระยะน้อยลงละนะคะในการเข้าออเดอร์ดังนั้นเนี่ย SL เราก็จะคำนวณให้ระยะมันสั้นลงกว่าเดิมได้นั่นเองแต่นี้ยังไม่ได้เปลี่ยนนะต้องไปดูอีกทีอ่ะทีนี้มาดูตรงนี้ ตรงนี้นะคะ ถ้าเรานะคะ วัดไปเรื่อยๆ เห็นไหมเราก็จะมองเห็น โซนเล็กลงไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเราก็จะได้โซนที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะสำหรับคนที่เทรด พอร์ตเล็กๆนะคะ เราก็ต้อง มีจุดเข้าที่ค่อนข้างคมนะคะ เรายิ่งมีจุดเข้าคมนะคะ เราก็จะยิ่งปลอดภัยในการที่เราจะโดน SL นั่นเองนะจ๊ะ อันนี้ก็คือสิ่งที่เราเนี่ยเตรียมแผนในการหนึ่งคือเราเตรียมแผนในการเข้าออเดอร์สองคือเรา money management ทั้งพอร์ตเล็กพอร์ตใหญ่นะคะพอร์ตใหญ่ก็กระจายไม้ได้ ควบคุมไม้ได้นะคะค่อนข้างเยอะแต่ถ้าพอร์ตเล็กนะคะ เราก็พอร์ตเล็กเช่นแบบ50เหรียญอะไรอย่างนี้เนาะใครที่ฝึกใหม่ๆเนี่ยนะคะ ก็ควรจะมีการวางแผนที่ชัดเจนนะคะ เพราะไอเชื่อว่าไม่มีใครอยากพอร์ตแตกตลอดนะคะก็ค่อยๆเล่นไปนะคะ หรือฝึกพอร์ตเซนก็ได้นะคะอ่ะเดี๋ยวไปดูใน time frame 15 นาทีหน่อยระยะสั้นนะคะ ตอนนี้เนี่ยเขาขึ้นมาติดโซน supply นะคะ แล้วก็แนวต้านของเราเนาะดังนั้นนะคะโซนของ time frame เล็กนะคะ การ sell ลงมานะคะ จะมี ประสิทธิภาพนะคะ ว่าเขามีโอกาสในการที่จะ ลงมาหาแนวรับนะคะ หรือโซน demand ของเราเนี่ยระยะประมาณกี่จุดนะคะ ขอดูหน่อย 2,000 3,000 จุดนะคะ ได้เนี่ยก็คือนะคะโซนตรงนี้นั่นเองทุกคนเขาสร้างเป็น swing low ให้เราเรียบร้อยแล้ว ทุกคนห้ามลืมกดนะ กราฟเขามีการสร้าง high มีการสร้าง low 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 อะไรก็แล้วแต่ที่เกิดการสร้าง high สร้าง low ทุกจุดคือจุดสำคัญของการบอกโครงสร้างของกราฟที่วิ่งอยู่นะคะ ว่าเขากำลังอยู่ในทิศทางไหนแล้วเราได้เปรียบนั่นเองนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องดูกราฟให้ออกนะ ก็คือ swing low swing high นะคะ แล้วแนวรับแนวต้านทั้งหมดทั้งปวงนั่นเองนะจ๊ะ โอเค อันนี้คือโซนของ time frame 15 นาที ถ้าให้ดีคือต้องหลุดตรงนี้ออกมานะคะ หลุดมาได้นะคะ โซนนี้ก็จะเจอ demand แข็งๆอยู่1จุดนะคะ แล้วก็จะมีโซนตรงนี้อีก1จุด ที่เป็นโซนที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นด่านของราคานะคะ ที่มีโอกาสลงมาแล้วพักตัว ถ้าเขาทิ้งแรงลงมาได้เลยคือสวย แต่ถ้าไม่ได้นะคะ แสดงว่าโซนเหล่านี้เนี่ย ถ้าเรา sell ลงมาเราเริ่มต้องเล็งแล้วนะ ว่าบางทีเขาอาจจะแบบเฮ้ยยังคงดันตามโครงสร้างเปล่าที่ลงมาเนี่ยก็เพราะแค่พักตัวหรือเปล่านะคะ เราก็ต้องดูกลุ่มแท่งเทียนดีๆนั่นเอง แต่ตราบใดที่ยังไม่หลุดพวกนี้ลงมานะคะ ก็ยังคงมองว่ามีโอกาสดันราคาขึ้นได้ของใน time frame ตั้งแต่ time frame เล็กขึ้นไปหา time frame ใหญ่เลย เพราะ time frame day ก็ยังคงยืนยันของการผลักดันราคาขึ้นนะคะ นั่นเองถึงให้ติดโซน supply นะ ถ้าเราวิเคราะห์กราฟปัจจุบันได้ เราก็จะวางแผนออเดอร์ที่เราเข้าไปได้แบบทันท่วงทีนะคะ ไม่ใช่ว่าแบบ ต้องทำยังไงต่อเนี่ย ออกไปแล้วปัจจุบันนะ วิ่งลบแล้ววิ่งบวกแล้วนี่จะถือยาวซะหน่อยสุดท้ายทำไมติดลบเฉยเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องดูกับปัจจุบันได้ พอเราดูปัจจุบันได้นะคะ เราจะคาดคะเนอนาคตได้ แต่สิ่งสำคัญคือ การเก็บกำไรของการออกออเดอร์ไปนะคะ ระยะของการวิเคราะห์กราฟอดีตเพื่อให้เราหาโซนแข็งแรงได้ การวิเคราะห์กราฟปัจจุบันคือเราสามารถที่จะตัดสินใจการวางแผนออเดอร์ที่เราเข้าไปได้ว่าเราควรยอมแพ้หรือกำไรอย่างไรนะคะกำไรมากกำไรน้อยนะคะ แล้วการวาดเพื่อให้เราเห็นอนาคตคือกราฟมีโอกาสวิ่งไปถึงไหน ไอจุดนี้มันก็คือจุดที่จะทำให้เราเนี่ยได้กำไรมากขึ้นนะคะสำหรับการออกออเดอร์นั่นเองนะคะ อันนี้ก็มาวิเคราะห์กราฟจากที่ไม่ได้วิเคราะห์มันนานเลยนะคะของกราฟเนาะ เดี๋ยวจะกลับมาวิเคราะห์บ่อยๆนะคะ ให้พี่ๆทุกคนนะคะ ดังนั้นนะใครดูคลิปนี้แล้วนะ วางแผนเทรดนะคะ อย่าลืม Money Management ในพอร์ตของเรานะคะ เพราะมันจะทำให้เราเติบโตได้อย่างยั่งยืนและระยะยาวสำหรับการเทรดในตลาดทุนนั่นเองนะคะ ขอให้ทุกคนทำกำไรในตลาดได้ยั่งยืนนะคะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย แล้วเจอกันในคลิปถัดไปค่ะ